ถ้าเราอยากเป็นผู้เจริญในกุศลธรรมเป็นผู้อยากได้กุศลที่ตัวเองยังไม่เคยได้สิ่งสำคัญที่เราต้องมีคือทำสมาธิให้ได้ต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างไรเช้าก็ทำกลางวันก็ทำเย็นก็ทำแล้วก็ต้องทำในทุกๆวันนี่แหละความสำคัญของสมาธิต่อยอดให้เราได้ถึงกุศลและในเรื่องกุศลอกุศลนี้มันก็สงเคราะห์เข้าได้ในส่วนของสัมมาประธานสี่หรือสัมมาวายามะในอริยมรรคมีองค์8ใครที่ทำสมาธิยังไม่ครบ3เวลาต่อวันก็ต้องกลับไปทำให้ครบ ก็มาถึงเช้าของวันอังคารที่ 20 มกราคม 2569 ก็ได้เวลาที่พวกเรามากระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร พวกเราก็จงตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและก็เพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้ง7ธรรมะวันนี้ที่เราจะได้ยินได้ฟัง ก็ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 ข้อ 458 เล่มที่ 20 ข้อ 458 ก็เป็นธรรมะนะที่เกี่ยวข้องกับ การที่เราจะบรรลุกุศลธรรมหรือ ไม่บรรลุกุศลธรรมนั้น เพราะเหตุอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้นะเคยเอาพระสูตรเรื่อง เหตุ6ประการถ้าใครมี ก็เป็นผู้ควรเพื่อบรรลุความมีกำลังในสมาธิ แล้วก็เพื่อควรบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ อันนี้มีน้อยกว่านั้น จาก6ลดเหลือ3จาก6ลดลงมา3 3ข้อนั้นมีอะไรบ้าง พระผู้มีพระภาคเปรียบอุปมากับพ่อค้า นะ พ่อค้าที่มีองค์ประกอบ3อย่างนี้ เป็นผู้ไม่ควรจะได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือ ไม่ควรทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูนขึ้น พ่อค้าที่มีลักษณะ3อย่างนี้มีอะไร คือ ในเวลาเช้าไม่ตั้งใจทำงานให้ดี ในเวลากลางวันไม่ตั้งใจทำงานให้ดี และในเวลาเย็นไม่ตั้งใจทำงานให้ดี พ่อค้าผู้ประกอบด้วยลักษณะ3อย่างนี้แหละ ก็เป็นผู้ไม่สมควรจะได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือไม่สมควรที่จะ ทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูนขึ้น สรุปก็คือพ่อค้าขี้เกียจนั่นเอง เช้าก็ขี้เกียจกลางวันก็ขี้เกียจตอนเย็นก็ขี้เกียจ แทนที่จะได้ เงินมากขึ้น นะมันก็ไม่มาก นะเงินที่ยังไม่ได้ก็จะไม่ได้ ส่วนเงินที่มีอยู่แล้วมันก็จะไม่เพิ่มมากขึ้น เพราะอะไรเพราะขี้เกียจ ทำไปส่งๆทำสักแต่ว่าทำ นะพอให้มันผ่านไป สำนวนไทยน่าจะเป็นเช้าชามเย็นชาม ตรงกันข้าม เหมือนกับหมู่ภิกษุ ที่ประกอบด้วยธรรม3ประการ ก็เป็นผู้ไม่ควร จะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือไม่ควรทำกุศลธรรมที่ได้บรรลุแล้วให้เจริญยิ่งขึ้น ภิกษุที่ไม่ควรบรรลุกุศลธรรมเป็นอย่างไร คือ 1ในเวลาเช้า ไม่ตั้งใจกำหนดทำสมาธิให้ดี ในเวลากลางวัน ไม่ตั้งใจกำหนดสมาธิให้ดี และในเวลาเย็น ไม่ตั้งใจ กำหนดสมาธิให้ดี ภิกษุผู้ประกอบด้วยลักษณะ3อย่างนี้แหละ เป็นผู้ไม่สมควรที่จะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือไม่สมควรทำกุศลธรรมที่ได้บรรลุแล้วให้เจริญยิ่งขึ้น น่าสนใจตรงที่ว่า สมาธิมีส่วนให้เรา ทำกุศลให้เจริญ หรือไม่ทำกุศลให้เจริญได้เลย หากเราไม่ขยัน ไม่ตั้งใจทำสมาธิให้ดี ในเวลาเช้าในเวลากลางวันและในเวลาเย็น กุศลธรรมที่เรายังไม่เกิดจะไม่เกิดขึ้น ส่วนกุศลธรรมที่เรามีอยู่ก็จะไม่เจริญขึ้น เห็นความสำคัญของสมาธิหรือยัง เห็นความจำเป็นว่าเหตุใดเราต้องตั้งใจทำสมาธิให้ดี ทั้ง3เวลาต่อวันหรือยัง ไปดูในแง่มุมตรงกันข้าม พระผู้มีพระภาคก็กล่าวว่า พ่อค้าผู้ประกอบด้วยลักษณะ3อย่าง ก็เป็นผู้สมควรจะได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือสมควรเพื่อที่จะทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูนขึ้น ลักษณะ3อย่างมีอะไร ในเวลาเช้าตั้งใจ ทำงานให้ดี ในเวลากลางวันตั้งใจทำงานให้ดี และในเวลาเย็นก็ตั้งใจทำงานให้ดี พ่อค้าผู้มีลักษณะ3อย่างนี้แหละ ก็เป็นผู้สมควรที่จะได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือสมควรที่จะทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้ว ให้เจริญเพิ่มพูนขึ้น นะใครประกอบอาชีพใดๆก็ตามอย่างสมมติอาชีพพ่อค้า ขยันนะ เช้าก็ต้องตั้งใจกลางวันก็ต้องตั้งใจเย็นก็ตั้งใจ นะร้านค้าไหนเปิดแต่เช้าก็ได้รับลูกค้าก่อน ร้านค้าไหนปิดที่หลัง ลูกค้าที่ตกหล่นก็ยังได้รับต่อ จึงเป็นเหตุให้บางร้านค้า เปิด 24 ชั่วโมงก็มี นะ ก็เพื่อรับลูกค้าตลอดเวลา ก็เหมือนกัน ถ้าพวกเราจะทำงานแต่ เช้าชามเย็นชาม ยากงานนั้นจะสำเร็จ และยิ่งถ้าเป็นงานส่วนตัวของเราด้วยแล้วก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ก็เหมือนกันนะพระผู้มีพระภาคก็โยงเข้ามาหา ลักษณะของหมู่ภิกษุว่า ถ้าภิกษุ ประกอบด้วยธรรมะ3ประการหรือเป็นผู้ประกอบด้วยลักษณะ3อย่าง ก็ย่อมสมควรจะได้บรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือสมควรที่ทำกุศลธรรม ที่ได้บรรลุแล้ว ให้เจริญยิ่งขึ้น ลักษณะ3อย่างอะไรบ้าง ในเวลาเช้าตั้งใจกำหนดทำสมาธิให้ดี ในเวลากลางวันตั้งใจกำหนดทำสมาธิให้ดี และในเวลาเย็นตั้งใจกำหนดทำสมาธิให้ดี ภิกษุที่มีลักษณะ3อย่างนี้แหละก็เป็นผู้สมควรเพื่อที่จะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ และสมควรที่จะทำกุศลธรรมที่ได้บรรลุแล้วให้เจริญยิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าเราอยากเป็นผู้เจริญในกุศลธรรม เป็นผู้อยากได้กุศลที่ตัวเองยังไม่เคยได้ สิ่งสำคัญ ที่เราต้องมีคือ ทำสมาธิ ให้ได้ต่อเนื่อง เราจะเห็นคำตอบหนึ่งคำว่าต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างไร เช้าก็ทำ กลางวันก็ทำเย็นก็ทำ แล้วก็ต้องทำในทุกๆวัน นี่แหละ ความสำคัญของสมาธิ ต่อยอดให้เราได้ถึงกุศล และในเรื่องกุศลอกุศลนี้มันก็สงเคราะห์เข้าได้ในส่วนของ สัมมาประธานสี่หรือสัมมาวายามะในอริยมรรคมีองค์8ถูกต้องหรือไม่ ในอริยมรรคมีองค์8หรือสัมมาประธานสี่ อย่างอริยมรรคมีองค์8ส่วนสัมมาวายามะ เรื่องกุศลพระผู้มีพระภาคก็กล่าวว่า ให้เราปลูกความพอใจ พยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อความ เกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้น ปลูกความพอใจพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อ รักษากุศลธรรมที่ได้บรรลุแล้ว ไม่ให้มันเลือนหายไป และก็เพื่อทำให้มันเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้น นี่คือสัมมัปปธานสี่และสัมมาวายามะในส่วนของกุศล และสิ่งที่จะเกื้อกูลในการที่ทำให้เราบรรลุเป้าหมายบรรลุผลลัพธ์อย่างนี้ นั่นก็คือ การทำสมาธิ อยากจะบรรลุกุศลธรรม แต่ขี้เกียจทำสมาธิ มันก็ยาก นะเพราะว่าการที่เราทำสมาธิอยู่เป็นประจำจะทำให้เรามีกำลังในการที่จะสู้กับกิเลส สู้กับความที่ อยากออกไปในสิ่งที่ มันไม่เหมาะไม่สมไม่ควร กำลังเราถึงจะมี เราจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ พวกนี้กำลังไม่พอ คือดีชั่วรู้แต่ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ หากเราอยากยับยั้งชั่งใจได้ ก็ต้องกลับมานี่แหละฝึกฝน ในส่วนของสมาธิ ฝึกมากแค่ไหนก็เช้ากลางวันเย็น และไม่ใช่ฝึกแค่ ลัดนิ้วมือไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้ฝึกแค่ชั่วระยะดีดนิ้วไม่ใช่อย่างนั้น ยิ่งมาก ยิ่งเป็นประโยชน์ พระผู้มีพระภาคกล่าวเลยว่าทำให้เจริญทำให้มาก ทำให้มั่นคง ดังนั้นหน้าที่เราคือต้องทำให้มาก อย่าทำแค่นิดๆหน่อยๆแล้วบอกว่าเราได้ทำเพราะสุดท้ายทำแค่นี้ คือแค่ชั่วระยะเวลาดีดนิ้วเนี่ย กำลังมันไม่พอหรอก และเมื่อกำลังไม่พอแล้วเราจะไปสู้กับกิเลสจะไปสู้กับอกุศลได้อย่างไร จะไปละความ ไม่พอใจจะไปละราคะโทสะโมหะได้อย่างไรเพราะจิตไม่มีกำลัง ไม่มีเพราะเราทำสมาธิแบบทรงๆทำแบบเช้าชามเย็นชามทำแบบขอไปที ทำสามเวลาจริงทำแต่แค่นี้ มันไม่ได้อะไร ดังนั้น ก็ให้พวกเรากลับไปพิจารณาดูว่า เราจะมีลักษณะแบบพ่อค้าที่ ได้กำไรเพิ่มขึ้นหรือเป็นพ่อค้าที่ไม่ได้กำไร เพิ่มขึ้นนะ นี่ก็คือเหตุ3ประการที่ทำให้เราได้บรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ แล้วก็ทำกุศลธรรมที่เราได้บรรลุแล้วให้เจริญงอกงามขึ้น นะอันนี้3ข้อ ส่วน6ข้อก็ถือโอกาสทบทวนให้กับพวกเรา นะ ก็คือเป็นผู้ชำนาญในเหตุแห่งความเจริญ ชำนาญในเหตุแห่งความเสื่อม ชำนาญในอุบาย ทำความพอใจให้เกิดขึ้นเพื่อบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ รักษากุศลธรรมที่ได้บรรลุแล้ว แล้วก็ต้องทำให้ต่อเนื่องเพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรม ก็จะเห็นว่าความต่อเนื่อง ก็มาปรากฏ ให้เราได้เห็น เราก็ต้องตระหนักว่าการต่อเนื่อง สำคัญอย่างยิ่ง ต่อเนื่องแค่ไหนกันนี่แหละทุกวันวันละ3เวลา จึงจะนับได้ว่า ต่อเนื่องเป็นอย่างน้อย ใครที่ทำสมาธิยังไม่ครบ3เวลาต่อวัน ก็ต้องกลับไปทำให้ครบ เพราะประโยชน์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดแก่ใคร ผลดีที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นกับคนอื่นเกิดขึ้นแก่เราเพราะ เราจะบรรลุกุศลที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือกุศลธรรมที่เรามีอยู่แล้วก็จะเจริญมากขึ้น เราต้องระลึกไว้ด้วยว่าบุญเป็นชื่อของความสุข เราทำบุญเราทำกุศลอยู่ทุกวันและก็ทำอย่างต่อเนื่อง ลองคิดต่อไปสิว่า เราจะมีความสุข มากขึ้นขนาดไหน ความทุกข์มันจะหายไปจากเรามากขนาดไหน ถึงบอกว่าสุดท้ายคนที่ได้รับผลคือเรา คนที่ได้รับประโยชน์คือเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่น ถ้าจะเกิดขึ้นกับคนอื่นมันก็เป็นผลพลอยได้ แต่พวกเราเป็นผู้ได้รับผลโดยตรง ก็หวังว่าพวกเราจะลองเอาไปคิดเอาไปพิจารณาดูว่า อนาคตข้างหน้าเราจะอย่างไรดี นะปีนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ เริ่มต้นปีใหม่เริ่มต้นศักราชใหม่ ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยที่ดีเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆก็อาจจะทำให้ปีนี้ทั้งปีเราก็จะอยู่ ด้วยความสุขเป็นส่วนมาก หรือมากเป็นผู้ มีความสุข เพราะเราสร้างสิ่งที่เป็นกุศล สร้างสิ่งที่เป็นบุญเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี อันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้าวันนี้ ก็เหมือนเคยนะวันนี้เราก็มีนัดกันช่วงประมาณเที่ยงนะ เพื่อจะได้นั่งสมาธิฟังธรรมสนทนาธรรม แล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะได้ไปบำเพ็ญประโยชน์นะ ก็อย่ามานัดหมายกันประมาณ 4:30 น.นะ ทยอยกันออกไป แล้วก็ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ร่วมกัน พรุ่งนี้พวกเราก็ เป็นการอยู่ปฏิบัติวันสุดท้าย เสร็จแล้วก็ แยกย้ายกลับ ภูมิลำเนา เห็นไหมว่า5 วัน 4 คืนนะไม่ใช่ว่ามันจะนาน แป๊บเดียว เอาละวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา มีเจตนาอันเป็นกุศลในการมาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ เอาเตรียมตัว กับพระพร้อมกัน เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวิสุขังโสอธิคาจติ อายุงทาตวาพลังวันนางสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาตายาทุปปาจติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยาถาทินางมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ
สาธุเอากราบพระพร้อมกันครับ